ดีจ้าน้องๆนะคะวันนี้นะคะพี่เตยจะพามาดูรีวิวนะครับ2ตัวละครใหม่นะครับ มันก็ไม่ได้ใหม่นะมันก็ไม่ได้ใหม่มากนะครับ2ตัวละครใหม่นะครับน้องนามิและก็สปีดวากอนนะครับที่เป็นตัวที่ได้จากน้องนามิจะได้จาก Water Park นะครับด่านAct 6นะครับแล้วก็รวมถึงของ EVO ด้วยนะครับอันนี้ลงไม่ยากเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัว Speed Wagon นะครับเป็นตัวใหม่นะครับเป็น Exotic นะครับจะหาได้จากด่าน ดาวนาเมก Act 6นะครับ แน่นอนนะครับถ้าลงไปเราอยากได้ทั้งเลเวลแล้วก็เพชรด้วยนะครับเราก็ต้องลงเป็นแบบ Nightmare กันอยู่แล้วเนาะนะครับอ่ะเรามาดูหน้าตาของตัวละครน้องทั้งสองคนกันเลยดีกว่านะครับคืออันนี้นะครับถามว่าพี่หาตัวนามิไปเพื่ออะไรนะครับพอ EVO แล้วนะครับตัวน้องน่าใช้มากนะครับ เรามาดูในส่วนของการ EVO กันเลยนะครับการ EVO นั้นนะครับในส่วนของน้องนามินะครับเราต้องเข้ามาในเซิร์ฟ private นะครับเท่านั้นนะครับเซิร์ฟส่วนตัวนะครับถึงจะมีปุ่ม EVO ขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของนามินะครับจะใช้นี่นะครับอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยอันนี้เป็นเมฆนะครับ ลามิ คราวนะครับจะใช้อยู่5อันแล้วก็จะใช้ไม้เท้านะครับของนามินะครับจะอยู่ที่10อัน นะครับแล้วก็น้องนามินะครับใช้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับในการ EVO นะครับถามว่าน้องนามิเขา EVO มาแล้วนะครับน่าใช้ไหมนะครับสิ่งที่พี่เตยจะบอกเลยนะครับว่าน่าใช้มาก นะครับเพราะน้องจะมีติด skill มาด้วยนะครับเรามาดูในส่วนของ skill น้องกันเลยดีกว่านะครับ status นะครับอันนี้สตาร์ทมาอันนี้ที่จากของพี่เตยไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าของพี่เตยมันติด Passive Overlord ไปแล้วนะครับ ทั้งที่ สุ่มเล่นๆนะมันก็มานะครับอันนี้เป็นไม่ใช่ ID หลักนะครับมันเป็น ID แบกสำหรับพี่เตยใช้แบกลูกค้านะครับอันนี้ก็คือนะครับน้องจะเป็นธาตุ Demonic นะครับที่จริงคือน้องเป็นธาตุสายฟ้านะครับเวลาที่น้องออก skill นะครับจะมีการช็อตแล้วทำให้มอน stun นะครับชั่วขณะหนึ่งเป็นตัวที่พี่เตยก็แนะนำ ว่ามีไว้ก็ดีนะใช้ก็ดีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่พี่เตยจะแนะนำให้น้องๆรู้จักนะครับก็คือตัว Speed Wagon นะครับ Best Waifu นะครับอันนี้ที่ได้จากด่านของ ดาวนาเมกนะครับน้องมีความตาหวานมากโอ้ยน้องก็จะหวานเกินไป นะครับอันนี้ถ้าถามว่าพี่ครับใช้เวลานานไหมครับในการที่จะ ฟาร์มมันออกมาได้นะครับอันนี้พี่เตยใช้เวลานะครับเกือบ8ชั่วโมงนะครับ6-8ชั่วโมงนะครับที่ได้มาแต่คนอื่นพี่ก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันนานไหมนะครับแน่นอนว่าน้องเป็นตัวเงินนะครับแต่ข้อเสียของน้องน้องวางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเจ็บจี๊ด อย่างนั้นเอาเป็นว่านะครับเพื่อเป็นการไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราก็สมควรที่จะไปลองกันเลยแล้วถ้าบางคนถามว่าอ้าวพี่ไม่บอกก่อนเหรอว่า Speed Wagon มันวางเงินเท่าไหร่เหมือนกับ Speed Wagon เราเลยครับแต่ข้อเสียคือนางวางได้แค่ตัวเดียว Speed Wagon ที่เราสุ่มได้เป็นตัว mythic มันวางได้2ตัวนะครับ แต่ราคาค่าวางนะครับถ้าไม่มี passive ไม่มีอะไรเลยก็350ครับเหมือนเดิมครับ แต่ว่าในส่วนของน้องมันจะมีการอัปเกรดที่ เยอะกว่าตัว Speed Wagon ธรรมดาที่เราไปเดี๋ยวพี่เตยจะเอาไปทั้ง2ตัวนะคะเพื่อเอาไปเปรียบเทียบให้น้องๆดูแล้วกันเนาะ โอเคครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในด่าน Infinity นะครับอยู่ในโหมด Infinity เนาะเพราะว่าเราจะมา test นะครับว่าตัวนะครับระหว่าง Speed Wagon นะครับแบบ Exotic นะครับแล้วก็แบบ Mythical นะครับตัวไหนมันดีกว่ากันนะครับแล้วก็การใช้งานมันต่างกันยังไงนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้นะครับพี่เตยขออนุญาตวางตัว นะครับ Speed Wagon ตัวใหม่ตัวนี้ก่อนนะครับดูออร่าของน้องนะครับเป็นหัวใจฟุ้งฟิงและตาน้องหวานมากแต่ข้อเสียของน้องนะครับน้องวางได้แค่1 unit เท่านั้นเนาะนี่ครับ นะครับวางได้ตัวเดียวนะครับเห็นไหม นะครับแล้วหน้าตาของน้องนะครับการวางเงินของน้องนะครับ350เท่าเดิมนะครับวางเทียบกันนะครับกับตัว mythic นะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับยกเว้นเพียงอย่างเดียวนะครับในส่วนของการอัปเกรดนะครับน้องจะอัปเกรดนะครับได้มากกว่าตัวธรรมดานะครับตัวธรรมดาอัปเกรดได้8ขั้นนะครับแต่ว่าตัวของน้องนั้นจะอัพได้ถึง9ขั้นนะครับอันเนี้ยถ้าใครได้กระเป๋ามานะครับกระเป๋าลุงนี่เป็นอะไรที่แบบ perfect มาก นะครับแต่ว่ามันไม่มีไงนะครับแล้วก็แต่ว่าในส่วนของระดับ mythic มันจะสามารถวางได้2ตัวถูกไหมครับ แต่จริงๆ Speed Wagon เราพกไปแค่ตัวเดียวก็ได้นะครับ เรามาดูกันว่านะครับน้องจะอัพได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับขั้นแรกนะครับน้องจะได้เงินนะครับ 750 นะครับ ในส่วนของราคาพี่เตยบอกเลยว่าน้องอัพนะครับ เหมือนกับตัวปกติเป๊ะๆเลย ยกเว้นก็คือในส่วนของขั้นสุดท้ายนั้น เขาจะมีเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ อัปเกรดขั้นแรกนะครับ จะอยู่ที่ราคา 1,500 นะครับ อัพกันไปเลยนี่ได้เงิน 350 นะครับ อัปเกรดขั้นแรกจะได้เงินเป็น 750 นะครับ ขั้นที่ 2 อัปเกรดใช้เงิน 2,250 นะครับ พอกดอัพไปจะได้ตังค์เป็น 1,500 นะครับ ราคานี้คือขั้น 3 นะครับ อัปเกรดใช้เงิน 2,950 นะครับ อัปเกรดไปเลย 2,100 ระยะกับ cooldown เราคงไม่ต้องไปดูนะคะ เพราะว่ามันขึ้นเป็น wave อยู่แล้วแน่นอนนะคะ ไม่ได้มีความต่างอะไรเลย อย่างนั้นพี่เตยขออนุญาตกดรัวๆนะครับ ไปถึงขั้น 8 เลยแล้วกันเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เตยเทียบให้ดูนะครับ ตัวเมื่อกี้ถึงขั้น 3 แล้วใช่ไหม 1 2 3 2,100 นะครับ ค่าวางน้อง 2,100 ต่างกันไหม ไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ แล้วขั้นต่อไป 3,600 3,650 นะครับ ก็ 3,650 เหมือนกัน เห็นไหมครับว่าไม่มีความต่างอะไรกันเลย ยกเว้นแค่อัปเกรดได้มากกว่า 1 ขั้นแค่นั้นเองนะครับงั้นขออนุญาตนะครับ ยาวๆเลย 4 5 6 7 8ครับ นี่นะครับอัพขั้น 8 เหมือนกัน แม็กแล้วนะครับ 15,500 นะครับ เงินที่เราจะได้ต่อรอบนะครับ ต่อเว็บ 15,500 แต่นะ อันนี้แม็กแล้วนะ อันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นเท่าตัวนะครับ 32,000 แต่ค่าอัพนางก็แรงเช่นเดียวกันนะครับ นางใช้เงินในการอัปเกรดนะคะ 30,000 ว้าว เยอะอยู่นะ นะครับแต่ว่ารอบนึงสำหรับ 1 รอบต่อ 1 เวฟนะครับ จะอยู่ที่ 32,000 นะครับ เอาไปเลยนะครับ แต่ข้อเสียคือน้องวางได้แค่ตัวเดียวสำหรับลงโหมด story ถ้าพกวางได้จำกัดตัวเดียวนะคะโพสปีบากอนตัวนี้ไปก็ได้เนาะ ไม่ต้องวาง 2 ตัว มันดูว่าวุ่นอะนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวของน้องสปีดวากอนนะครับ คือไม่ได้มีอะไรมากนะครับ วางได้ตัวเดียว เฮ้ย นะครับ บวกกับว่าอัปเกรดได้มากกว่าตัวธรรมดา 1 ขั้นนะครับ แค่นั้นเอง เงินอะไรเท่ากันหมดนะครับ นะครับในส่วนต่อไปนะครับ พี่เตยขออนุญาตรีวิวตัวนามิอีโวกันเลยแล้วกันนะครับ น้องนามิอีโวนะคะ จะเป็นตัวประเภทแอร์ ทำไมวางตรงนี้ไม่ได้วะ โอเคครับ ตอนนี้นะคะพี่เตยขออนุญาตย้ายที่ในการวางตัวแอร์หรือน้องนามิ อีโวนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ามันติดบั๊กนะคะ ตัวแอร์ไม่สามารถวางได้นะครับ พื้นที่ที่วางได้นะคะโหโคตรไกลนะครับ คือตรงนี้นะ โอเคครับ ยังไงพี่เตยขออนุญาตวางเลยแล้วกันนะครับ ค่าวางของน้องสตาร์ที่ 750 นะครับ 750 ของน้องแล้วดูวงนะครับโอ้โห 34.5 วงน้องก็ไม่ได้น้อยนะครับ น้องอาจจะมีผลจาก Overlord หรือเปล่า นะครับแล้วน้องเลเวลเต็มด้วยนะครับ มันก็เลยอาจจะแบบว่านะครับนิดนึงเนาะ นะครับแล้วมาถึงนะครับน้องนามิอีโวนะครับสามารถวางอัปเกรดนะครับได้ทั้งหมด 8 ขั้นเนาะ แล้วก็ในส่วนการวางนะคะพี่เตยยังไม่แน่ใจนะครับเนื่องจากว่าพี่เตยใช้ตัว Overlord เนาะมันบังคับอยู่แล้วว่า มันลงได้แค่ตัวเดียวนะครับ เรามาเริ่มอัปเกรดกันเลยดีกว่านะครับอัปเกรดขั้นแรกนะครับใช้ตังค์นะครับทั้งหมด 2,250 นะครับแต่ damage ของน้องนั้น เนาะ โอ้โหบอกอะไรไม่ได้จริงๆ เหมือนพี่เอามาผิดตัว นะครับแต่ถ้าอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ All Seeing พี่เตยนะครับที่มีอยู่อีก ID หนึ่งคือ damage ของน้องเขาแรงนะครับ แรงอยู่นะเป็นตัวน่าใช้นะครับน่าใช้พอๆกันกับตัวสุคุนะเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับน้องเป็นตัวแอร์ที่มี skill สายฟ้าช็อตได้นะครับทำให้ มอนนะครับที่โดนน้องโจมตีจะมีอาการช็อตขออนุญาตเปิดพี่เตยลืมเปิดไอ้นี่นะครับ skill ของน้องจะทำการช็อตได้ตั้งแต่ทีแรกนะครับอันนี้น้องนะครับ skill ของน้องจะลงเป็นสายฟ้านะครับดู นะครับอย่างนั้นพี่เตยขออนุญาตอัพเลยนะครับขั้น1นะครับ 2,250 นะครับจัดไปเลยนะครับขั้น2จะอยู่ที่ 3,650 นะครับโอ้โหแต่น้องก็แพงขึ้นเรื่อยๆว่ะนะครับพอมาถึงขั้น3นะครับ วงน้องจะเปลี่ยนไหมเริ่มแล้วดูนะขั้น2นะครับแต่ที่จริงนะครับสำหรับน้องนามินะครับ skill ของน้องนะครับถ้าน้องไม่ได้ยิงทีเดียวตายนะครับ skill ของน้องจะทำให้ มอนนะครับติดสถานะ stun นะครับ เป็นเวลาประมาณ 1-2 วินะครับคือมัน stun แค่แป๊บเดียวแหละแล้วมันก็หายนะครับแต่ว่าถามว่ามันเป็นตัวที่ดีไหมดีนะครับแล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับน้องสามารถ stun ได้ตั้งแต่ ครั้งแรกนะครับตั้งแต่ขั้นแรกที่เราวางเลยนะครับแต่อันนี้คือที่เราจะไม่เห็นผลเนื่องจากว่าน้องมี damage สูงนะครับสูงกว่าเลือดมอนนะครับเราเลยไม่เห็น การ stun ของมอนนะครับ โอเคครับ พอมาถึงขั้น 4 นะครับ พอเราจะอัพไปขั้น 5 นะครับ มันจะใช้เวลา 8 วิ อันนี้น่าจะเปลี่ยนแล้ว จาก Circle AOE นะครับ วงก็โอ้ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ คราวนี้มันจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบการโจมตีแบบไหนนะครับโห พออัพขึ้นมานะครับ มันจะอัพวง Circle นะครับ คือใหญ่เวอร์ แต่น้องจะตีช้าลงนะครับ จาก 5 วิเมื่อกี้นะครับ เป็น 8 วินะครับ แต่ว่าในส่วนของระยะของน้องนะครับ ก็ยังกว้างอยู่นะคะคราวนี้นะครับ ขั้น 6 นะครับ 9,500 นะครับ จัดไป นะครับ ขั้น 7 โอ้โห วงคือไม่มีหดนะครับ วงเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ขั้น 7 จะอยู่ที่ 11,500 นะครับ ส่วนขั้น 8 ขั้นสุดท้ายนะครับ จะอยู่ที่ 15,000 นะครับ 500 นะครับ ระยะนี้คือจะสุดแล้วนะครับ พอขั้นสุดท้ายนี่จะเพิ่มแค่ damage เท่านั้นเนาะ นะครับเอาอัพไปเลยนะครับ น้องจะไม่มี skill ให้กดเหมือน ซุคุนะโกโจนะครับ ตัวที่ EVO ตัวอื่นนะครับ แต่น้องเขาจะไม่มี skill แต่ในส่วนของ skill เขาอะไม่มีก็ดีแล้ว เพราะว่าถ้ามีพี่ว่าน่าจะโกง เนื่องจากว่าน้องเขาสามารถช็อตมอนนะครับได้ นะครับ แล้วดูวงน้องเขาอย่างใหญ่นะครับ ทั้งวงระยะการโจมตีนะครับ แล้วก็วง circle วงเวทของเขานะครับ ใหญ่ทั้งคู่นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนชอบนะครับ อย่าลืมไป EVO กันด้วยนะครับ ถ้าถามว่าน้องนามิ EVO นะครับ ที่ไหนด่านไหนตรงไหนนะครับ พี่เตยนะครับ น้องนามิและของ EVO สามารถหาได้จากด่าน Water Park นะครับ Act 6 นะครับ สามารถหาได้นะครับ แต่ตรงนี้พี่เตยไม่แน่ใจว่า normal จะหาได้ไหม เพราะพี่เตยลงแต่ Nightmare นะครับ แต่มอน normal พี่ว่าน่าจะหาได้แหละ นะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวเรานะครับออกไปสรุปรวมกันเลยดีกว่านะครับ ถึงความน่าใช้ของตัวละคร 2 ตัวนี้นะครับ ว่าน่าใช้หรือเปล่าเนาะ อ้าวไป โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่เตยนะครับ ไม่ว่าน้องๆจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ ยังไงเราสามารถเลือกใช้ได้ด้วยตัวเองนะครับ สำหรับพี่เตยนะ พี่เตยก็รู้สึกว่าน้องนามินะครับ เราสามารถเอามาใช้งานได้คล้ายๆกับรูเคียนะครับ เพราะน้องมีความ stun นะครับ สายฟ้าน้องช็อตแล้วแบบว่ามัน stun ค้างเลยอะ่ะ แต่อันเมื่อกี้ที่น้องไม่เห็นเนื่องจากว่า <laughs> damage มันเยอะเกินไปนะครับ ก็เลยไม่เห็น ยังไงก็ต้องขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Speed Wagon นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของ Story หรือ Challenge นะครับ พี่เตยว่าน่าเหมาะที่เอาไปลง เพราะว่าจริงๆมันแค่ 15 wave ถ้าถามว่าเราเอาตัว mythic ไปแล้วสามารถลงให้มันอัพตันได้ไหมนะครับ มันก็อัพตันไม่ได้หรอก ถ้าตันได้เต็มที่ก็แค่ตัวเดียวนะครับ พกไปตัวเดียวสวยๆเลยก็ได้นะครับ ก็เอาตัวใหม่ไปก็ได้เนาะ ตาน้องหวานนะพี่ชอบนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าน้องๆนะครับ ถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่เตยกันด้วยนะจ๊ะ นะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย